นับเป็นคดีสะเทือนขวัญที่สร้างความโกรธแค้นในสังคมเป็นอย่างมาก สำหรับกรณีฆ่าโหดนางสาวจุฬารัตน์ ทูวรรณาหรือครูอิ๋วครูสาวอัตราจ้างของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2559 โดยพบว่าคนร้ายคือนายชาตรีร่วมสูงเนินอายุ 27 ปีซึ่งเคยต้องโทษคดีข่มขืนมาแล้วในปี 2556 ก่อนตั้งใจจะก่อเหตุข่มขืนซ้ำแต่ครูสาวขัดขืนจึงลงมือทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต ทำให้คนในสังคมต่างออกมาเรียกร้องขอให้ลงโทษผู้ก่อเหตุถึงขั้นประหารชีวิต ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2559 คงไม่มีเหตุการณ์ใดเศร้าสลดและสร้างกระแสในสังคมเท่ากับเหตุคนร้ายฆ่าปาดคอครูอิ๋ว หรือนางสาวจุฬารัตน์ โทวรรณาวัย 27 ปีครูอัตราจ้างอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี โดยเมื่อสายวันที่ 2 กรกฎาคม 2559 เพื่อนๆครูโรงเรียนแสงวิทยาที่เช่าห้องพักภายในห้องเช่าไม่มีชื่อ ถนนสุดบรรทัดซอย 8 เขตเทศบาลเมืองอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบร่างครูอิ๋วนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ภายในห้องพักสภาพศพเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้ามีบาดแผลถูกปาดที่ลำคอหวิดขาด ข้างลำคอพบมีมีดทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือดยาว1 ฟุตตกอยู่หลังตั้งสติได้จึงรีบแจ้งตำรวจสภ.แก่งคอยให้มาตรวจสอบ โดยต่อมาตำรวจเข้าตรวจสอบ และสอบสวนพยานแวดล้อมพบว่านายเจริญชัยคำภูเขียวอายุ 26 ปีเพื่อนที่พักอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามผู้พบศพให้การว่าครูอิ๋วมีแฟนเป็นร้อยตำรวจตรีซึ่งอบรมอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนานๆจะมาหาผู้ตายครั้งหนึ่งขณะที่เพื่อนครูอีกคนให้การว่าช่วงตี 2ถึงตี 3ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอยู่10 นาทีแต่คิดว่าสามีภรรยาที่อยู่ห้องพักด้านหลังทะเลาะกันจึงไม่ได้สนใจ จนตอนสายจึงรู้ว่าเป็นครูอิ๋ว ตำรวจสันนิษฐานว่า คนร้ายน่าจะมาคนเดียว คาดว่าเข้ามาหวังจะข่มขืนแต่ผู้ตายต่อสู้จนข้าวของกระจัดกระจายทั่วห้อง นอกจากนั้นยังพบว่าสร้อยคอทองคำพร้อมจี้หนัก2 สลึงและโทรศัพท์มือถือของผู้ตายหายไป ชุดสืบสวนเริ่มต้นสอบสวนใหม่ คราวนี้หันไปเน้นที่คนที่เข้าพักอาศัย อยู่บ้านเช่าในที่เกิดเหตุ ซึ่งมีอยู่ 11 ห้อง โดยไล่สอบทีละห้อง เริ่มตั้งแต่ห้องเลขที่ 17/1 ไปจนถึงห้องเลขที่ 17/11 กระทั่งพบสาวประเภท 2 บอกว่า พักอยู่กับแฟน ชื่อนายชาตรีร่วมสูงเนิน ทำงานเป็นคนติดตั้งนั่งร้าน ให้กับบริษัทรับเหมาแห่งหนึ่ง ในตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เลิกงานตอน 5 โมงเย็น เจ้าหน้าที่พบหยดเลือดที่ข้างกำแพงรั้ว ใกล้ห้องของทั้งคู่ จึงกลับมาประชุมวางแผนนำตัวมาสอบสวน ช่วงเวลา 6 โมงเย็น เจ้าหน้าที่ไปที่ห้องพักพบนายชาตรี จึงขอตรวจสอบ พบที่หลังมือซ้าย มีพลาสเตอร์ปิดแผลไว้ จึงขอเปิดดูพบว่าเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นใหม่ หลังเจ้าหน้าที่เค้นสอบนาน 3 ชั่วโมง นายชาตรีอ้างว่าถูกเหล็กบาด แต่กลับมีบาดแผลคล้ายถูกกัดอยู่ เมื่อขอให้ถอดเสื้อ นายชาตรีถึงกับหน้าถอดสี ก่อนพบว่าตามแขนและที่หน้าอกมีร่องรอยการขีดข่วน จึงนำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก นายชาตรีจึงยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าปาดคอครูสาว แต่ไม่ได้ขโมยเอาทรัพย์สินของผู้ตายแต่อย่างใด โดยนายชาตรีสารภาพว่า ผมรู้จักกับคนตายมา4 เดือนแล้ว โดยทุกครั้งที่เจอ ก็จะทักทายพูดคุยกันเสมอ เขาเป็นคนอัธยาศัยดี เลยรู้สึกชอบ วันเกิดเหตุ เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ผมออกไปซื้อของข้างนอก เมื่อเดินผ่านห้องผู้ตายพบว่า ประตูห้องเปิดอ้าอยู่ เหลือเพียงประตูเหล็กที่มีมุ้งลวดติดอยู่ จึงลองผลักเข้าไป เพื่อหวังจะลักทรัพย์ ปรากฏว่าประตูไม่ได้ล็อก จึงเดินเข้าไปภายใน เมื่อเห็นผู้ตายนอนหลับอยู่ ก็หวังที่จะข่มขืนด้วย แต่กลับสะดุดสายไฟทำให้ผู้ตายตื่น และร้องให้คนช่วย ผมหันไปเห็นมีดวางอยู่บนชั้นวางของ เลยหยิบมีดมาปาดคอผู้ตายจนแน่นิ่งไป นายชาตรี ให้การด้วยสีหน้านิ่งเฉย ยังให้การต่ออีกว่า หลังจากนั้นจึงเดินออกจากห้องผู้ตายทางประตูหน้า ก็เดินอ้อมไปเข้าห้องตัวเองทางประตูหลัง เพื่ออาบน้ำชำระคราบเลือดที่ติดอยู่ และทำแผลที่มือ แต่เลือดไหลไม่หยุด จึงนำเสื้อตัวที่ใส่ก่อเหตุพันไว้ จากนั้นก็นอนหลับ และรุ่งเช้าก็ไปทำงานตามปกติ พอช่วงเย็น แฟนสาวประเภท2โทรตามให้กลับมาที่ห้อง และพบกับตำรวจ ตนยังไม่ได้ข่มขืนผู้ตาย แต่ที่เสื้อนอนถลกขึ้นนั้น เกิดจากขณะต่อสู้ และอยากจะขอโทษผู้ตาย และครอบครัวผู้ตายกับสิ่งที่ทำลงไป โดยต่อมาตำรวจแจ้งข้อหาหนักนายชาตรีถูกดำเนินคดีในข้อหาหนัก ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตทั้งนี้ยังพบข้อมูลประวัติผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์พบว่าสำหรับนายชาตรีร่วมสูงเนินเคยเป็นนักโทษในคดีข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นในพื้นที่จังหวัดสระบุรีเคยต้องโทษจำคุกที่เรือนจำจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2557 ในความผิดฐานกระทำชำเราศาลตัดสินจำคุก 2 ปี จากนั้นย้ายจากเรือนจำจังหวัดสระบุรีไปเรือนจำจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2558 โดยขณะนั้นเป็นนักโทษชั้นดีเพื่อฝึกวิชาชีพจากนั้นได้เลื่อนเป็นนักโทษชั้นดีมาก เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2558 เนื่องจากได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษลดโทษจำคุก 4 เดือน 24 วันจึงเหลือโทษจำคุก 1 ปี 7 เดือนกับอีก 6 วัน ครบกำหนดพ้นโทษเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2558 ทั้งนี้หากต้องโทษเข้าเรือนจำใหม่จะต้องถูกจัดเป็นชั้นเลวเนื่องจากกระทำความผิดอีกภายใน 5 ปีและจะไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ลูกสาวคนนี้เป็นคนเรียบร้อยอัธยาศัยดีคิดดีกับทุกคนหลังทราบข่าว ญาติทุกคนต่างรู้สึกช็อกและรับไม่ได้ อยากฝากไปยังผู้รับผิดชอบถึงการร่างกฎหมายให้พิจารณาตรากฎหมายให้เข้มงวดเอาผิดต่อผู้ก่อคดีฆ่าข่มขืน ต้องถูกลงโทษให้ตายตกไปตามกาลไม่ให้มันติดคุกพ้นโทษแล้วออกมาก่อเหตุอีกเพราะคนไม่ดีพ้นโทษออกมาก็จะก่อเหตุทำร้ายคนดีอีกที่สำคัญทราบว่าฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวเคยก่อคดีข่มขืนเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกยังไม่ถึงปีก็มาก่อเหตุซ้ำอีกอยากให้การตายของลูกสาวเป็นรายสุดท้ายที่เกิดเหตุแบบนี้ แม่เหยื่อครูสาววอนผู้ร่างกฎหมายใช้บทลงโทษขั้นเด็ดขาดขอลูกสาวเป็นเหยื่อรายสุดท้าย เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 7 กรกฎาคม 2559 นายจุลาอายุ 60 ปี ซึ่งเป็นลุงของนายชาตรีร่วมสูงเนินผู้ต้องหาคดีฆ่าปาดคอครูอิ๋ว นายจุลาเล่าว่า ตนพักอยู่ที่บ้านกับผู้เป็นแม่คือนางจันต่อมานางอุบลซึ่งเป็นน้องสาวได้กลับมาอาศัยร่วมที่บ้านเพราะมีลูกชายติดมาด้วยคือนายชาตรีจนกระทั่งนายชาตรีเรียนหนังสือถึงชั้นป.1 นางอุบลก็ได้ย้ายออกไปทำงานต่างจังหวัดโดยทิ้งลูกชายให้อยู่กับตนและแม่ที่บ้าน หลังจากนั้น4 ปีแม่ของตนได้เสียชีวิตลงตนจึงเลี้ยงดูนายชาตรีเพียงลำพังจนกระทั่งนายชาตรีเรียนจบชั้นป.6 นางอุบลได้กลับมาที่บ้านและพานายชาตรีไปทำงานด้วยที่จังหวัดลพบุรีไม่นานนักก็พากลับมาให้ตนเลี้ยงอีกครั้งส่วนนิสัยของนายชาตรี ตอนเป็นเด็กนั้นมีอัธยาศัยดีเคารพนอบน้อมถูกตำหนิก็ไม่แสดงอาการให้เห็นแต่จะเดินหนีไป จนกระทั่งอายุ 21 ปี เข้ารับราชการทหารภายในจังหวัดสระบุรีกระทั่งปลดประจำการก็กลับมาทำงานที่บ้าน โดยมีแฟนสาวติดตามมาอยู่ด้วยที่บ้านระหว่างที่อยู่ด้วยกันนั้นนายชาตรีและแฟนสาว มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้งแต่ละครั้ง นายชาตรีลงมือทำร้ายแฟนสาวอย่างรุนแรงจนครั้งล่าสุดตนจึงได้เข้าไปห้ามแต่ก็ถูกนายชาตรีโยนข้าวของใส่ แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายตนจนสุดท้ายทราบว่าแฟนสาวทนไม่ไหวได้หนีออกจากบ้านไป จากนั้นนายชาตรีก็ไปทำงานตามปกติจนมาพบรักกับสาวประเภทสองชื่อนายอามและย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันที่หอพักที่เกิดเหตุดังกล่าวโดยในวันเกิดเหตุตนเห็นนายชาตรีกลับเข้ามาที่บ้านบอกกับตนว่า มาเอาเสื้อผ้าให้แม่แล้วเดินออกไปจากนั้นตนได้เดินออกไปที่ตลาดมีแม่ค้าถามว่าได้พบกับนายชาตรีไหมตนจึงตอบไปว่าพบแล้วแต่ไม่ได้พูดอะไรแม่ค้าจึงบอกกับตนว่านายชาตรีแวะมาซื้อที่ปิดแผลจากนั้นตนก็กลับไปบ้านกระทั่งมีตำรวจมาบอกว่านายชาตรีฆ่าคนตาย ขณะเดียวกันทางด้านเรือนจำ นายชาลีแจ่มแสงรักษาการผบ.เรือนจำจังหวัดสระบุรีเปิดเผยว่าวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการฝากขังนายชาตรีมีอาการเครียดน้อยลงจากวันแรก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาทางเรือนจำ ได้จัดรักษาความปลอดภัยโดยแยกนายชาตรีขังแดนหนึ่งห้องพิเศษ ร่วมกับนักโทษชั้นดีอีก7คน ภายในห้องมีกล้องวงจรปิดตลอด 12 ชั่วโมงและมีเจ้าหน้าที่ตรวจความเรียบร้อยทุก 20 นาทีตลอด 3 วันที่ผ่านมา ให้ทานอาหารร่วมกับนักโทษชั้นดีแดนหนึ่งห้องพิเศษเพราะเกรงว่าถ้าออกมาทานร่วมกับนักโทษคนอื่นจะได้รับอันตราย นายชาลีเผยต่ออีกว่า เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2559 เวลา 13 นาฬิกาตนรับรายงานจากเจ้าหน้าที่ผู้คุมว่าได้มีนางอุบล มารดาของนายชาตรีเข้ามาเยี่ยมอย่างไม่เป็นทางการพร้อมได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งและของใช้จำเป็นให้กับนายชาตรีแล้วฝากบอกผู้คุมว่าฝากดูแลลูกชายด้วยกลัวว่าจะถูกนักโทษคนอื่นทำร้ายจากนั้นนางอุบลเดินทางกลับบ้านโดยไม่พบนายชาตรี นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ ร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของครูสาวเหยื่อฆ่าข่มขืน ซึ่งเป็นของเพื่อนครูอิ๋วได้จัดทำขึ้นโดยชาวเน็ตต่างร่วมแสดงความคิดเห็นไว้อาลัย และโกรธแค้นผู้ที่กระทำความผิดเนื่องจากเพิ่งพ้นโทษจากคดีข่มขืนมาไม่นานแต่ยังกล้าที่จะก่อเหตุซ้ำอีกทำให้เกิดกระแสเรียกร้องให้คดีของครูสาวถูกฆ่ารวมไปถึงคดีข่มขืนอื่นๆต่อไปในอนาคต ต้องรับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเท่านั้น ทุกคดีที่เลือนหายไปจากสังคม เราจะสืบเค้นเฟ้นหาทุกคำตอบที่นี่ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ